ที่ตักอันเนี้ย โอ้โหตักอันไหนก่อนดี กระดูก ขออนุญาตหมีไข่หนึ่ง เต้าหู้หนึ่ง ผักอีกนิดนึง มันตักยากนะเอาจริง
มือสั่น
มือสั่น
มือสั่น ค่อนข้าง
อะไร
แทรกนะเราอะ
เส้นอะไรพี่แชมป์มาแหลนมาจากไหนมาต่อคิว
พี่แชมป์มาจากอะไรนะ
ไข่ยาวครับ เนี่ยที่มาจากไข่ยาวครับ
วันนี้ยังไม่ได้ตีอะไรยาว
เยอะ
ไม่แล้วหนูจะบอกว่าบนรถไม่มีใครพูดเลยแต่ข้างหลัง ไม่อยากดูด้วย โดดเดี่ยว ตกเข้าไปนี้ยืนดูฝน ยืนดูเลยนะยืนดูฝนไงมันมีฝนตก โอ้โหนั่งพี่อยู่ในห้องอ่ะพี่วิ่งอ่ะ
ซ่อมแซมส่วนที่สุดหรอ
อุ้ย
แล้วน้องนี่ วันนั้นเจอกันข้างล่างเนี่ยน้อง ใช่ น้องวุฒิไม่ได้ติดโควิด น้องวุฒินี่มาชุดสองใช่ปะ